สวัสดีครับ นักเรียนมีใครเคยสงสัยเหมือนครูหรือเปล่าครับ ที่เขาบอกว่า เรื่องการเปลี่ยนฐานล็อกอะครับ เขาบอกว่า ล็อกอะไร ล็อก A ฐาน B เราสามารถเปลี่ยนฐานได้ อันนี้ฐาน B ใช่ไหมเราอยากได้ฐานอะไรแล้วเปลี่ยนได้ สมมติครูหยกอยากได้ฐาน C ครูหยกก็เขียนเป็นล็อก A ฐาน C ส่วนด้วย ล็อก B ฐาน C แบบนี้ครับ ก็คือ A เนี่ยมาอยู่ด้านบน B อยู่ด้านล่าง แต่เปลี่ยนจากฐาน B มาเปลี่ยนฐานบนล่างเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นฐาน C นะครับ วันนี้ครูหยกจะพาเรามาทำแบบง่ายๆดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อ่า มาดูกันเลย ก่อนอื่นฝั่งซ้ายเนี่ยครูหยกจะเริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ ครูหยกกำหนดให้เลย y เท่ากับ ฝั่งซ้ายของเราคือล็อก A ฐาน B หลังจากนั้นทำอะไรกับอันนี้ได้บ้าง ครูหยกดันฐานล็อก เอาฐานล็อกเนี่ยมาเป็นฐานของเลขชี้กำลัง นี่นะครับ ครูหยกเอาฐานล็อกมาเป็นฐานของเลขชี้กำลัง ฝั่งนี้เหลือเป็น A ทำยังไงต่อ ครูหยก take log เข้าทั้งสองข้างครับ เราอยากได้ล็อกฐานอะไรนี่ฐาน C ครูหยกก็ take log ฐาน C เข้าทั้งสองข้าง ฝั่งนี้เป็นล็อก A ฐาน C ต่อมานี้เราพิสูจน์ไปแล้ว เลขชี้กำลังใช่ไหมนี่ตบมันลงมาได้ y ล็อก b ฐาน c เท่ากับ ล็อก a ฐาน c อ่าทำยังไงต่อครับ แบ่งครึ่งก่อนก็แล้วกัน ต่อมา เราเห็นอะไรไหมครับ ล็อก a ฐาน c นี่ไง นี่คือตัวเศษใช่ไหมแสดงว่าครูหยกจะย้ายฝั่งซ้ายนี่ลงมาหาร จะได้เป็น y เท่ากับ ล็อก a ฐาน c ส่วนด้วย ล็อก b ฐาน c ทีนี้ y y เราคืออะไรครับ y เราคือล็อก a ฐาน b ก็เขียนมา ล็อก a ฐาน b เท่ากับ ล็อก A ฐาน C ส่วนด้วย ล็อก B ฐาน C เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนกันยัง อืม อย่าลืมนะครับ คุณสมบัติล็อก อะไรมากกว่าศูนย์น้อยกว่าศูนย์อะไรห้ามเป็นศูนย์ครูหยกไม่พูดนะครูหยก ให้ดูว่าเอ๊ะรูปนี้มันมายังไงเฉยๆ ถ้าครูหยกทำผิดตรงไหนก็ช่วยบอกครูหยกด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ